สามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ถูกแปลกแยก เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความยากจน ประสบกับการก่อความไม่สงบโดยกลุ่มแบ่งแยกดินแดน อย่างยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวมาลายูที่มีวัฒนธรรมตามอัตลักษณ์ของตน และมีศาสนาอิสลามเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหากแต่ผู้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า พวกเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเราท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในภาคอื่นๆของประเทศไทย พวกเขามีความรักและความใส่ใจต่อครอบครัว ศาสนา วัฒนธรรมอันดีงาม ต้องการดำรงชีวิตด้วยความภาคภูมิใจ และความสันติสุขเฉกเช่นเดียวกัน
นูริต้า มานิ อายุ ยี่สิบสาม ปี บอกว่าอาชีพในฝันของเธอคือการเป็นมัคคุเทศก์
โมฮัมหมัด อายุ สามสิบห้า ปี เปิดเพลงฟังจากสมาร์ทโฟน ขณะเดินไปตลาดเช้าใกล้บ้าน
เมาะบูงอมะมิง อายุ แปดสิบหก ปี เล่าว่าเธอมีความสุขกับการเคี้ยวหมากทุกเช้า
ชาริฟ ซอบานาลี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กล่าวว่าที่นี่มีความน่าสนใจมากกว่าความรุนแรงสามจังหวัดชายแดนใต้ยังมีความสวยงามทางวัฒนธรรม ทั้งพี่น้องไทยมุสลิม พี่น้องไทยพุทธ และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ทุกคนยังคงต้องการดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข ไทยทั้งผองพี่น้องกัน
ไทยทั้งผองพี่น้องกัน
ด้วยรักและห่วงใย จากสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง กรมประชาสัมพันธ์